ครับยังอยู่ด้วยกันนะครับกับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนอะนะครับในทุกๆบ้านในทุกๆจอง นะครับในชั่วโมงนี้ก็จะ อู้จ๋าฝากนะครับในเรื่องราวของ หอมก็กำลังลงหัวหอมกระเทียมนี่ ลงหัวละนะครับช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเป็นยอดปุ๋ยสูตร2นะครับผสม13 13 21เป็นหลักเนาะ นะครับแล้วก็พ่นฟาสมนชัยทุก7วันนะครับ200ถึง300ซีซีต่อน้ำ200ลิตรถ้าเป็นโบโดเปื้อหลังก็20ถึง30บางคนก็ใช้โบโดเนาะใช้โบโดเปื้อหลังนะครับก็ บางคนก็ใช้โดรนในการฉีด โดรนนี่จะใส่เข้มข้นหน่อยเพราะว่าโดรนมันจะบินโวยมันจะบะจี้เหมือนคนมันจะต้องวิ่งพืดพืดพืดมันใช้ความเร็ว นะพอมันมีความเร็วมาเกี่ยวข้องปุ๊บต้องใส่ปริมาณที่เข้มข้น นะครับบางคนก็ใส่ถึง50ต่อถังเปิ้ลหรือว่าถึงเป็นร้อยเลยนะครับ ครับรวมถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่กำลังจะลงนาลงต้งกันในนาปลังหรือว่านาแล้งเนาะนะครับในเห็นเป็นข้างบ้านนี่เห็นเป็นลกก้ากันละนะครับที่เป็นปลูกก้านาโยนนะครับปลูกในถาดเพาะเนี่ยนะครับเพิ่นเริ่มมาลกมา เก็บผลผลิตกันเก็บก้าเข้ากันนะครับก็เราแสดงว่าอยู่ในช่วงปลูกเนาะอย่าลืมหว่านรองพื้นนะครับด้วยยอดปุ๋ยสูตรปลดล็อกนะครับถ้าไผ่ที่ซ้ำที่เก่ามาหลายปีดูข้าวมันมางามข้าวมันมากินปุ๋ยนะครับใส่ยอดปุ๋ยสูตรปลดล็อก1ไร่1กระสอบหรือว่า1ไร่ นะครับบางคนบอกว่านาข้าวเนี่ยใส่เกิงหนึ่งก็ถ้าจะได้อยู่ได้นะครับนาข้าวนี่ได้อยู่เพราะข้าวเป็นพืชที่หาอาหารเก่งอยู่แล้วนะครับ มันกินเก่งอยู่ละนะครับแต่บางช่วงบางจังหวะมาได้เนาะนะครับที่เขาต้องเติมให้มันนะครับหรือว่าบางคนที่ใส่ปลดล็อกมาปีแล้วปีนี้ก็ ยืนพื้นใส่ยอดปุ๋ยสูตรหนึ่งไปเลยผสม2577เป็นหลักเนอะนะครับหน้าแล้งเนี่ยนะครับเพราะมันมีถึงหน้าถึงกลางถึงใต้ มันดีไปผสมยูเรียนะครับมันจะเมาก็งามต้นงามใบอย่างเดียวแล้วรวงมันจะหาย พ่นฟาดเดือนละครั้งนะครับสำหรับนาข้าวเนาะอันนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ส่วนผลไม้ชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เกษตรกรที่ปลูกทุเรียนเป็นหางแย้ ช่วงนี้ต้องฉีดประคับประคองเพื่อให้เกิดภาวะการถอดยอดในสวนทุเรียนนะครับโดยการฉีดฟาสมนชัยไม่ต้องมากมายครับ200ถึง300ซีซีต่อน้ำ200ลิตรทุก7ถึง10วันเนอะนะครับในช่วงที่มันออกดอกเป็นหางแย้นะครับถ้ามันถอดยอด แล้วเดี๋ยวมันจะร่วงหะเมาะนะครับฉะนั้นชนี้ก็เลยต้องฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับดูแลกันต่อเนื่องไปนะครับมีปัญหาเอื้อนจ่าหากัน088 261 4705เป็นเบอร์ผมมนชัยโดยตรงนะครับ